สามสองไป
นครเสาเล้าไป ติดฐานดิ
ไปแล้วไปนะก้มโน้มมากหน่อยสำใดว่างหางไว้นี้ตำแหน่งใดเบิ่งกันไป
ติดฐานหน่อยๆนะครับ ตามสถานะของผม
เสียงนิ่ม
เสียงนิ่มๆนั่งฐานสักพักหนึ่งนะครับ เอาเฝ้าเขาให้ไว้เด้อทั้งเทิงเข้าขี้ฟ้า จุ๊บ
ๆดูกันไปเรื่อยๆ ตัวเลขสูง
นครเสาเล้าครับนี่ครับ
ทิศทางดี
อะชัดเจนตลอดครับพี่น้องตอนนี้ฟ้าดีนะครับ กล้องก็เห็นพ่อคุ้มมุมคุ้มมุมมีละมัน
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆมากหน่อยสำเร็จโปรดติดตามครับ
สองนาทีผ่านไป
เลข เลขแปดสิบสิบห้าวินี่โอ้โห
มันมันมันพี่ชนครับ พี่ชนครับ
ไม่ธรรมดา
พี่ชนครับ
เข้าไปท่าประเดี๋ยวผมคุ้มการแสดงเด้อ
พี่ชน พี่ชนครับ
เป็นไฟปัจจัยเยอะ
ใช่ พี่ชนครับมาดูหน่อยสิมันทำไมมัน
เลขสูง
ครับ
เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนี่ มันเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะในในกล้องสิ
เท่าไรไล่ร้อยห้าสิบผ่านเบา
นครเสาเล้าครับพี่น้องครับนี่
เบา
ร้อยเจ็ดสิบผ่าน ปล่อยควันออกมาอีกนะครับ ดูกันไปเรื่อย
กับเบิ่งกันเด้อท่านเอ้ย
ในกล่องเห็นเต็มตัวเป็นตัวเป็นตนเลย นี่ เห็นบั้งไฟเป็นบั้งแต่ว่ามันฝาเสียงมันน้อยนะครับ มัน แต่ว่าผมว่ามันขึ้นบ่สูง
ๆสองร้อยผ่าน
ซื้อได้วะเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวสิหาตาเปล่าเดี๋ยวสิหาตาเปล่าเดี๋ยวเด้อ
สองร้อยสิบผ่านครึ่งทางแล้ว ให้ความสนใจครับ ความบอมี
คอยเคลื่อน
มากหน่อยสำไหนโปรดติดตาม
ครับคอยเคลื่อนคอยยกตัวเบา
เบามาอยู่เบามาอยู่
โอ้ปวดแขนเด้อบาดนี้เอาเอาสิอดทนดอกเอา
กับพี่น้องเป็นมันแด่นะครับ ในพี่น้องเบิ่งคักๆนะครับ ตัวเลขมันสูงในนะ
ฮอดไสแล้ววะ
สองร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวเด้อแต่ว่าในกล้องนี่เห็น
ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลข 80ไปหา400 เบื้องต้นนะครับ
ครับผม
อันตอนนี้ในกล้องอันเห็นอยู่นะครับแต่ว่า
โอ้ยก็จะมันเบา นายเอ้ย
แต่ว่าอั่นตาเป่านี่บ่เห็น
ทิมหมวกเลยทิมหมวกเลยทิมหมวกเลย
อีกบ่นั้นสิมากระทบขาวแทรกเข้ามาในน้ำเงินนั่นท่าน
ทิมหมวกเลยทิมหมวกเลย
แปดสิบพัน
ครับผม
คิงซ้ำมันนุ่นนี่สิไปให้เขาบีบแฮง
ไสวะ
คิงเจ้าของบ่แข็งปัญญาอ่อน
เบา
มึงเบิ่งคิงมึงแหน่มึงสิไปให้เขาบีบแฮงจั่งใดใจเสาะสิตาย
สามร้อยพัน
ครับ เบิ่งนะท่านเด้อให้ความสนใจเด้อให้ความสนใจ
อันซุนหยังแหน่ก็เออเอออาอาซ้ำนี่จะไปให้เลา
อยู่ว่าไสวะเถียงเขาคลิปกูแล้วล่ะคือ
คอยยกคอยลดระดับ
ไอ้ตาเป่าวะเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยว
เบาดีลงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาตาเป่า แต่ว่าในกล่องนี่ติดลงมาติดลงมาแต่ละแต่ว่าตาเป่านี่ติ
อืมจะมันเบา
อืม
สามร้อยสี่สิบพัน
ไสวะ
นี่อ้ายกูโอ้กูมักเลย
ดูด้วยดูด้วย
ขาวจึงแจ้ง
กับแหงชัดเจนมาเพื่อน
จอก็บ่มีผู้ใดได้เล่นเลยล่ะได้เล่น
ชัดเจน
เออบอกไปน้ำให้ความชื่นมื่นชื่นใจ
อืม
เดี๋ยวเขาเสียนั่นเองดอก
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
หกสิบห้า
เอาเส้นขาวนะครับก่อนจะลดเส้นขาวมาเป็นหาดำ
ครับ
เอ้า
เบื้องดำเป็นคือคิ้วคนนี่สามคิ้วสี่คิ้วนะครับ
ครับผม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แปดสิบ
มันจะพาลงตรงกลาง
ครับอ่าเบิ่งไปเพื่อน
ดำเส้นยาวๆ
เก้าสิบ
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมานะครับ
สี่ร้อย
แต่
โชคไผ่หมันมันเด้อ
โอ้ย410 วิผ่านแล้วไปนี่
ตามลงมา เออกับท่านครับ 410